พี่ใจเย็นๆไปไปไป
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SMSZ Channel นะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนมาอยู่ที่สวนลุม สวนสนุกลุมพินี
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ก็วันนี้ เห็นเขาบอกว่าสวนลุมอ่ะ ตอนนี้มี meeting QBIX ผมก็อยากมาดูว่า เฮ้ย QBIX นี่ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อยากรู้ว่าเวลาเขา meeting กันเป็นไงบ้าง ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่า มีรถสวยๆไหม แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ได้ขอเขารีวิว เพราะว่า ไม่ค่อยสนิท ไม่กล้าขออ่ะ ไม่ค่อยสนิทกับพวกเขาเท่าไหร่นะครับ ก็มาเที่ยวเฉยๆแต่ว่าจะมาถ่ายให้ดูว่าตอนเขา meeting กันนะมีอะไรบ้าง
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies.
นี่ก็คือบรรยากาศ ใน การ meeting QBIX ชื่อกลุ่มว่าอะไรนะ เมื่อกี้พี่นุ่นบอกอยู่ว่า Sit Play QBIX อ๋อ ก็ชื่อนี้มาจาก ไอ้ที่เขาเคยพูดว่าอะไรนะ sit down sit down แต่ของเขาไม่ใช่ sit down sit down แปลว่านั่งลงใช่ป่ะ แต่ของเขาเป็น sit play แปลว่านั่งเล่น เข้าใจคิดเนาะ ก็ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ มีตากล้องมีอะไรเรียบร้อยพร้อม 1 2 3แล้วก็ถ่ายไปเรื่อย
รูปหนึ่งนะครับรูปหนึ่งนะครับ ผมมองด้านนี้นะครับผม 1 2
นี่ก็คือพี่นุ่นนะครับ เป็นเหมือนแบบเป็นคนจัด งาน meeting นี้ขึ้นมาก็
อาจจะเป็นสิ้นเดือนหน้า สิ้นเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้าเอาทุกคนให้สะดวก เสื้อที่มีแจกส่งให้ดูยังในไลน์ อยู่ในไลน์กลุ่มครับ อ๋อส่งไปแล้วพี่ มันเลื่อนหาย
นี่เป็น QBIX 117 นะครับ
เดี๋ยวส่งไปให้ดู
สวยงามมาก
คือมันยังแค่ยังไม่เต็มพี่แค่มาแบบคร่าวๆคือมีโลโก้เราแล้วอาจจะมี เติมเป็นตัวหนังสือ
ตอนนี้ก็เขากำลังขายเสื้อ QBIX นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาให้ดูว่า
เสื้อยืดก่อนยังไม่โพส
เขาบอกเป็นเสื้อยืดก่อนนะครับ ตัว 350 ใครสนใจก็ ติดต่อพี่นุ่นได้เลยนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
หิวปลาหมึกมาก
อ๋อหิวปลาหมึก
ปลาหมึกร้าน
ไป
ถ่ายจริงเหรอ
เราไปซื้อปลาหมึกกันไป
ใหญ่ตัวละ20ตัวละ50ครับ
ระหว่างถ่ายอยู่ก็ตากล้องหิวปลาหมึก ไปซื้อปลาหมึกให้ตากล้องกิน ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ร้านปลาหมึกแบบนี้ หายากแล้ว เดี๋ยวเราไปถามลุงว่าขายยังไงดีกว่าลุงขายไงครับเนี่ย
เงินมาปลาหมึกไปครับ
อ๋อโอ เคดี รู้ตามนั้นแหละ เงินมาปลาหมึกไป เราไป meeting กันต่อดีกว่า โอ้ยแต่ก็เดี๋ยวก่อนหิวปลาหมึกเหมือนกันครับ เดี๋ยวลุงเขาจะรีดให้ดูนะ ยาวประมาณ 2 เมตร นี่ระหว่างเรา meeting QBIX อยู่นะครับ ก็จะมีM slash นะครับ M slash นี่รู้สึกจะเยอะมาก แบบ ถ้านับได้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ100กว่าคันได้นะครับ M slash ก็มีฝั่งนี้อีกเนี่ย โอเค ไป ตากล้องเราได้ปลาหมึกกินแล้ว กินแป๊บ ไป โอ้ยรถเรานี่โอ้รถใครวะเนี่ยสวยมากคุ้นๆ ปลาหมึกอะไรวะเหนียวชิบเป่งฮะ แล้วไปถาม พี่นุ่นกันดีกว่า นะ ถามพี่นุ่นดีกว่าว่า เนี่ยเขาจัดมานานหรือยังนะ จัดมานานยังแล้วก็ meeting ทุกวันไหน ก็ไม่ต้องแปลกใจเสียงแปลกๆกินปลาหมึกอยู่เหนียวมากเคี้ยวไม่เข้า มาเดี๋ยวเราไปเจอพี่นุ่นดีกว่า ครับก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่นุ่นแล้วนะครับก็เดี๋ยว
ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากไว้เจอ
ผมจะถามพี่นุ่นว่ารถเนี่ยแต่งมาประมาณกี่บาทแล้วก็เคยได้รางวัลอะไรไหมเคยไปประกวดงานไหนบ้างแล้วก็จัดงาน meeting นี้มาเพื่ออะไรสวัสดีครับพี่นุ่น
สวัสดีครับ
รถพี่นี่ประกวดมากี่งานละ
ก็ตั้งแต่ทำมาก็3 งานแล้วนะครับ3 งานแล้ว
3 งานแล้วมีถ้วยติดไม้ติดมือปะ
ก็งานแรกก็มีเลยงาน X Speed ช่วงนั้นฟุกฝนมันตกคนรถประกวดน้อยก็เลยได้มาแบบฟุก
โคตรถ่อมตัวเลยอะ ดูรถเขาดิถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วโอ้โหแล้วพี่จัด meeting นี้มานานยังจัดบ่อยปะ
ก็เป็นเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้งเลยป่ะอ๋อตอนแรกผมคิดว่าอาทิตย์ละคิดว่าทุกวันอาทิตย์
เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งนี่วันไหนบ้างอะพี่
ก็อาจจะเป็นกลางเดือนนะอาทิตย์ที่2ของเดือนประมาณนี้ฮะ
อาทิตย์ที่2ของเดือนครับก็ แล้วคนให้ความตอบรับเยอะไหม
ก็ดีนะครับตอนนี้คนในกลุ่มในไลน์กลุ่มนี่ก็ประมาณมีประมาณ110คนแล้ว110กว่าคัน
110 คันเจ็ดเค
110
ตอนแรก Cubic นี่ นึกว่าจะน้อยนะเยอะนะ110 คันนี่เยอะนะพี่
อ่าฮะ
โอ้โหแบบกำลังมาเลยนะ ขออีกคำถามเดียวพี่นุ่น รถพี่ แอบบอกได้ไหมว่าแต่งมากี่หมื่นละ
จริงนี่หรอ
ไม่ เอาหมื่นเอากี่แสนละ
โอ้ยอันนี้ก็นิดๆเอานิดๆเดี๋ยวแสนนิดๆเจ็บตัวเยอะเจ็บตัวเยอะมากกว่าแต่งมั้ง <laughs> ใช่โดนเมียตีอีกอะไรอย่างนี้ทำนองนั้น
แสนนิดๆ โอเค โดนเมียตีส่วนมากก็โดนเมียตีโอเคก็วันนี้ขอบคุณพี่นุ่นมากครับ
เฮ้ยยังไม่รู้ชื่อกลุ่มเลยนะ
อ๋อผมบอกไปแล้ว
อ๋อบอกแล้วเหรอ
ก็ได้ชื่อกลุ่มอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อย
อ๋อก็ฝากกลุ่ม Cubic กูขับ QBIX Sitplay ไปด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยเพื่อนๆ โอเคครับ
โอเค บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไป
บาย
หาดูรอบๆมี M slash ด้วยแต่เราไม่ไปหรอกเราไม่รู้จัก M slash เราไม่รู้จักเขาเราไปเดินดูเฉยๆก็ได้นะครับผมไป เดี๋ยวเราไปถามว่า เราไปถามความรู้สึกของคนที่มาคนที่ขับสกูปปี้แล้วก็ มางาน Cubic กันดีกว่าว่าเขารู้สึกไงบ้างเวลาเห็น Cubic มา meeting เยอะๆเขาแบบ ครับ
ตามอยู่ดูอยู่
พี่โยรู้สึกไงบ้างมางานเนี้ย
ครับ ก็สนุกดีครับได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลย
พูดดีๆนะคนจัดงานเขามองอยู่
ไหนคนจัดงาน ผมรักคนจัดงานนะครับ
รู้สึกไงบ้าง
Okay.
ก็ดีใจที่เขาได้ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อที่ว่าให้ทุกคนแต่ละพื้นที่มาได้เจอกันได้จอยกัน
อันนี้เรามาหามิตรภาพหรือเรามาหาโจทย์
มหามิตรภาพครับผม
โอเค
Okay.
ขอบคุณมากพี่โย
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆไปไปไป
โอ้โห ระวังป้ายเขาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอางั้นเลยแม่
อ๋อเขา โห อันนี้เบาะเปิดอัตโนมัติด้วยเหรอ
ใช่
ขอโชว์ทีนึงได้ปะ ไอ้สัสโคตรล้ำอ่ะ ล้ำกว่านี้ไม่มีแล้ว โชว์ถุงลมด้วยโชว์ถุงลมด้วย ยอด โย่
จะไปเจอรวมกันนู่นป่ะ จะไปรวมกันนู่นนะ ไปเดี๋ยวพี่ลองคุยกับบอล
ก็มีรถผู้นำกลุ่มก็แบบเนี้ยนะ
ชอบขี่รถโดดเนินไงขี่รถเตี้ยไม่ได้ผมอ่ะ อยากทำเคยอยากทำนะแต่ทำไม่ได้เข้าบ้านไป
ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบ Cubic นะครับ ก็ มา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี Cubic ก็มา meeting กับพวกพี่เขาได้นะครับ Sit Play Cubic หรือว่า Cubic Sit Play นั่นเอง ก็ครับฝากด้วยเดือนละครั้งนะครับ ทุก อาทิตย์ เอ้ย อาทิตย์ที่2ของเดือนนะครับ ก็ มากันเยอะๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วก็ถ่ายขึ้นไปข้างบน สวย แล้วก็วนรอบด้วย วนรอบ ตากล้องต้องเทรนเป็นพิเศษ แล้วก็วนลงมาตรง M slash ด้วย ปั๊บ โอ้โห ยังสวย พอ คัด